โอ้ ใบแก้วไม่แตกนะเนี่ย
ไม่แตกอะครับ
สวยได้ไหม
สวย
<laughs> ตอนเช้าๆนี่แหละครับที่ยังไม่แห้งดีให้มันเห็นสีกันไปเลยว่าสีมันจะเปียกๆหน่อยๆแล้วเป็นยังไง โอ้โหโอ้โห อือหือ สีเหลืองเลย คมเลย
โอ้
ลูกใหญ่นะ
จ้ะ
<laughs> นี่ต้นไหนอ่ะ โอ้นี่นะฮะขาวใหญ่ ตะกร้าขาวใหญ่ตะกร้าขาวเล็ก
เบอร์เพชรอีกแล้วเนาะ นี่มันเบอร์เพชร
ลำไยเบอร์เพชร
<laughs> เบอร์เพชร
นะ สี่เม็ดเต็มมือ นะฮะ
สี่เม็ดเต็มมือ เบอร์เพชรสี่เม็ดเต็มมือ
ใช่
อืม
นี่ฮะเนี่ย
น่ากินจริง
ดู วันนี้ที่รอคอยของสวนนุช-ชาตรีครับหกเดือนสิบห้าวันนะครับกับลำไยแปลงต้นใหญ่แบบนี้เราเคยอัปเดตตั้งแต่ปีที่แล้วจบฤดูกาลไปหนึ่งฤดูกาลและปีนี้ตั้งแต่เริ่มต้นจนวันนี้ที่รอคอยขอบคุณนะครับที่ติดตามชมช่องทางของเรามาตลอดเลยและเราจะมาลุ้นด้วยกันว่าวันนี้ได้ไปทั้งหมดกี่ตันวันนี้ได้ข่าวเข้ามาสี่คันนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกัน
สี่คัน หนึ่ง สอง สาม สี่ ไปจ้ะ นี่เป็นต้นกิ่งใบแก้วนะคะ ต้นนี้นะคะ
ใช่
ดูลูก
เรียกว่าใบแก้วไปเลย
ใบแก้วเลยเนาะ
ใช่ก็ดูใบเล็กๆใช่
และแถมโดน ลายแดงอีกต่างหาก ลูกสวยลูกใหญ่มาก
คือเหมือนเหมือนที่เน้นย้ำนะครับถ้าเกิดสูตรดีจริงอ่ะ
เนี่ยค่ะ
ถ้าใบเหลืองก็ ไม่ต้องกังวลว่าเฮ้ยทำไมใบฉันเหลืองจริงๆแล้ว
เหลืองก็เหลืองไป
เราไม่ได้ขายใบครับ
เหลืองก็เหลืองไป
คือบางบางแปลงผมเห็นใบเขียวด้วยซ้ำไปนะแต่ก็ลูกไม่โต เพราะฉะนั้นใบอาจจะมีผลในการบำรุงแต่ถ้าเกิดบำรุงเป็นอ่ะต่อให้มันโดนลายแดงแบบไหนมันก็โตได้
อืม เหมือนใบเป็นตัวส่งผ่านอาหาร
ใช่
เฉยๆเนาะ
ใช่
เราให้ปุ๋ยไปผ่านใบก็เอาไปเลี้ยงลูกเลี้ยงลูก เพราะฉะนั้นใบเหลืองใบไม่สวยไม่เป็นไร
อืม
อากาศหนาวนะคะ แล้วก็ จุดไฟผิงกันดูค่ะ ต้นใบแก้ว ไม่แตกเลย อันนี้คือ อันนี้คือแก้วแท้ๆเลยนะคะ ใบแก้วแท้ๆก็ไม่แตกนะคะ นี่ อยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงวันเก็บ ปีนี้ได้เกตวอลบูคีเลตนะคะ แล้วก็แคลเซียมดินนะคะ มาเสริมทับ ทำให้ต้นใบแก้วเราอยู่รอดปลอดภัยมาจนถึงวันเก็บ นี่ก็เป็นอีกต้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นต้นใบแก้ว ที่แรกนุชจะโค่นนะคะ พอได้สูตรนี้มานุชไม่โค่นละ เพราะยังไงเราก็ยังได้เก็บนะคะ นี่ นี่นะคะ ปีนี้ไหวอยู่ อืม สีเนียนตามากเลยนะ สี พวงนี้เกือบจะหักนะคะ เขาเพิ่งมาเห็น
คืออะไรวะเนี่ย
ไม่ค้ำเหรอคะพวงเนี้ย ไม่ค้ำเหรอ
ตกลง
<laughs> กระโดงมัน
ตกลงเขายังไงวะเนี่ยเขาไม่แต่งหรือเขา
เขา
คือยังไงวะเนี่ย
ลอดสายตานี่นะ เป็นกระโดง
นู่นพวงนั้นอีกเจ๊ข้างบนข้างบนน่ะหลงเต็มไปหมดเป็นพวงพวงนั่นน่ะ
เพิ่งเห็นวันที่จะเก็บ อดทนนะลูก เดี๋ยวเขาจะเก็บลงมาแล้ว
ใบแก้วกันนะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างโอ้โห ก็มี ลูกใหญ่ก็มีแตกบ้างถือว่าน้อยนะฮะ นี่ฮะเลอะเลยอ่ะ นี่ สีนะนี่คือต้นใบแก้วนะครับ สีงดงามมากสีสวยมาก นี่ นะครับต้นนี้ที่เราถ่ายกันนี่ก็กำลังเก็บอยู่ นี่ก็สีสีเหลืองเลย เหลืองดีไหม นี่ฮะนี่ครับสี สีสวยมากกับลำไยที่ผ่านแล้งผ่านร้อนผ่านหนาวนะครับ สีก็คือ งดงามมาก นี่ฮะ เดี๋ยวเรามาดูแกะเนื้อดูนะครับว่ามันจะเป็นยังไง นะครับแห้ง แห้งสนิทเลย อือหืออร่อยมาก งดงามจริงครับ ก็เป็นอีกหนึ่งต้นนะครับที่ที่จะเป็นใบแก้วเหมือนกัน เราไปดูกันนี่ครับดูสภาพก็รู้แล้วครับ แต่ดูสี ดูขนาด นี่ดูสีฮะ นี่คือลำไยใบแก้วนะครับ สีงดงามมากเลยนะฮะ ไปดูตรงนั้นกัน เอาดูตรงนี้ก่อนผ่านมาตรงนี้ดูตรงนี้ก่อน นี่ นี่ลูกเบลเลอร์เลย ก็คือต้นใหญ่กันต้องมีเสียงดังเปาะแปะเสียหายบ้างนะฮะ นี่ นี่คือใบแก้วนะครับ ถ้าใบแก้วกันต้องถ้าเราเอาไว้ไม่ไม่เยอะมากครับ จะไม่แตก ซึ่งต้นนี้ไม่แตก แตกนิดเดียวเองฮะใบแก้ว นี่ฮะดูรู้ว่าฮะ เขาบอกว่ายากิฟฟารินดีไหม ยากิฟฟารินดีครับ แต่ถ้าเกิดเรา วางแผนการใช้อย่างเหมาะสมนะครับ ก็จะได้แบบนี้เลย นี่ฮะแบบนี้ อันนี้คือยังเปียกอยู่นะฮะ นี่คือใบแก้วนะครับ ดูง่ายๆ เรากำลังดูอยู่นะครับว่ามีแตกเยอะไหมก็ไม่ค่อยมี นี่ลูกเบลอเลย นี่ในตะกร้า นี่ข้างบน นี่ดูใบ นี่ โอ้ ใบแก้วไม่แตกนะเนี่ย
ไม่แตกอะครับ
สวยได้ไหม
สวย
<laughs>
เห็นใบแก้วมันแตกเยอะ
เลยแต่นี้ไม่แตกเลย
ไม่แตก
แตกถือว่าไม่แตกเนาะอย่างเงี้ยเนาะ เนี่ย เก็บออกมาไม่รู้ว่าเป็นใบแก้วเลยเนี่ยเนาะ เนี่ยก็ดูรู้แล้วฮะเนี่ยฮะก็คือสูตรของเรานะครับ แต่ก็มีนะ มีแตกบ้างนิดหน่อย แต่ถือว่าน้อยนะฮะ ถือว่าน้อย ก็ยังที่จะเอาไว้ได้ต่อ ให้ดูนะครับ แต่ละกลุ่ม เดี๋ยวอีกสักพักนึงก็จะเห็นอยู่ในตะกร้าละอันนี้ดูกลุ่มนี้บ้าง สี นี่นะครับ อันนี้เขาจะทำเป็น ตะกร้าชมพูนะครับ ไม่ใช่ตะกร้าหูเหล็ก เริ่มเก็บครับ อันนี้ครับเขาก็จะไปเป็น ลงตะกร้าใหญ่ หูเหล็ก
ช่วยลูกใหญ่
ลูกใหญ่นะขนาดต้นใบแก้วนะต้นนี้นะเนี่ย
จ้าลูก จ้า
ใช่ นี่ ปกติมันจะต้องแตกเนาะ
จ้า
อันนี้ไม่แตก
ไม่แตก
อ่า ได้กี่ตะกร้าแล้วหูเหล็กอ่ะ
หนูไม่รู้ค่ะก็ส่งคน แปดตะกร้าจะจับเบอร์ได้ก็เก้า
อ๋อ อ่า
ตะกร้า ตะกร้าเปอร์เซ็นต์ก็สิบสอง
ก็จะรูปอันนี้คือเบอร์อะไรเบอร์หนึ่งเนาะ
จ้า
เนี่ย
เบอร์นี้
อันนี้เขาจะปิดอย่างเงี้ยครับปิดเป็นมีจุกนะฮะแล้วก็ไปใส่ ตะกร้าหูเหล็กเขาชั่งกี่กิโล
ยี่สิบสาม
อ๋อก็เหลือยี่สิบเนาะ
จ้ะ
ครับก็ไม่มีก้านนะครับ อันนี้เก็บง่ายดีนะ
จ้ะ
<laughs> ชอบชอบแบบนี้ไหมชอบหูเหล็กหรือชอบตะกร้าขาว
ชอบอะไรก็ได้
เลย
อันเตีย
นะครับก็ดูใบแก้วกันไป นี่ครับสรุปต้นใบแก้วที่ให้ดูนะครับ แตกไม่มาก โอ้โห อือหือ นี่ฮะลูก เราค่อยมาดูกันนะครับว่าเป็นยังไง นี่คือยังเปียกน้ำอยู่นะ โอ้ คมเลย
โอ้
ลูกใหญ่นะ
จ้ะ
<laughs> นี่ต้นไหนอ่ะ โอ้นี่นะฮะ โอ้พอมันแห้งแล้วมันเหลืองเนาะ จะพาดูรีวิวหลายๆกลุ่มครับ ดูตอนเช้าๆนี่แหละครับที่ยังไม่แห้งดีให้มันเห็นสีกันไปเลยว่าสีมันจะเปียกๆหน่อยๆแล้วเป็นยังไง นะครับอันนี้ให้ดูตอนที่ยังเปียกอยู่นะ ถ้าโดนแดดไปนี่จะเหลืองขนาดไหนเนี่ย นี่คือในตะกร้านะครับ อันนี้คือลำไยที่ผ่านแล้งนะครับ ผ่านร้อน แล้วก็ผ่านหนาวจัดซึ่งหนาวเนี่ยครับน่ากลัว
តែបានថាអត់ដល់ពេលយើងថាយើងបានថាយើងមានអឺតែមានក៏មានដែរ
ជួនកាលគេស្រឡាញ់យើង
กลุ่มนี้บ้างครับ ก็จะมีสองแบบนะครับอันนั้นก็คือเตรียมไว้ใส่หูเหล็กอันนี้คือเตรียมลงตะกร้าขาวนะครับ สีงดงามจัด สีเหลืองเลย <laughs> มันก็คือหูเหล็กนะครับ มันก็ตะกร้าขาวเล็กนะครับแต่สีสันสวยจัด นะครับก็ลูก
មើលបងគេមើលបងណាគេបងចោលមើល
สวยงามแบบพอลาโดนแดดแล้วมันสะท้อนกับแสงแดดสีฮะ ครับ
นะ
นี่นี่นี่ฮะตรงไหนเจ๊ อ๋อ
โอ้นี่กำลังจะเก็บละ
นี่ โอ้ยเดี๋ยวเขารอให้เขาเก็บก่อน ลงมาดูตรงนี้นุชตามมาเขาจะไปตะกร้าเล็กนุช
โอ้อันนี้คืออะไร เหรอเขาเก็บไว้ก่อน
ตะกร้าช้างตะกร้าช้างนี่ฮะนี่นะก็คือลูกล่วงนะฮะเปอร์เซ็นต์ลูกล่วงก็มีลาดำอย่างเงี้ยเนาะใช่แล้วก็ลูกเล็กอย่างเงี้ยฮะก็ต้อง
<laughs> มีลาดำบ้างเห็นไหม
พูดตรงๆว่ากินยังไงฮะ มันก็ไม่ได้อยู่แล้วนะครับ
<laughs> เป็นลูกลงไป
ดูนู่นนะฮะก็ไปดูสีให้ดูสีก่อน สีสันสวยงามนะครับแล้วก็
เพิ่งลงมา
ใช่สีสีสวยนะฮะคือคือให้ดูลำไยผ่านแล้งอ่ะมันไม่แดง เพราะฉะนั้นถ้าเกิดสูตรยาเชื้อรากับปุ๋ยไม่ลงตัวให้ทางดินไม่เหมาะสมก็จะแดงนะออกแดงนะนุ่นนะ
จ้ะ
เป็นสิ่งที่น่ากลัวที่สุดคือลำไยแดงนะครับหน้าหน้าหนาวมันจะแดงไว นะครับ อีกหนึ่งแนวทางที่เราจะดูเราก็ต้องวิเคราะห์ดูนะครับว่า คนงานเราฉีดดีไหมนะครับมันจะมีเพี้ยมีอะไรไหมดูไม่มีนะ
จ้ะ
ชื่นชมคนงานมากเลยนะครับคือมีมีนิดหน่อยมีน้อยนะฮะ และนี่ก็คือยาฆ่าแมลงเราไม่ได้ใส่กันมาพักใหญ่แล้วนะฮะ
สวยมาก
ใช่ไม่ได้ใส่มาพักใหญ่แล้ว
สีสวยมาก
แต่สีเหลืองมากดูในตะกร้าก็จะเห็นว่าเหลืองขนาดไหนนะฮะ นี่นะครับ
อันนี้เพิ่งเก็บเพิ่งมา
ใช่อันนี้ก็จะไปไปหูเหล็กแบบนี้นี่ นี่นี่ใส่แบบนี้ใส่ตะกร้านี้ประมาณยี่สิบสามโลนะครับแล้วเหลือเนื้อยี่สิบ
อืม
ก็จะมีจุกส่วนนี้จะไปตะกร้าขาวใหญ่ ตะกร้าขาวใหญ่ตะกร้าขาวเล็ก
เบอร์เพชรอีกแล้วเนาะนี่มันเบอร์เพชร
ลำไยเบอร์เพชร
<laughs> เบอร์เพชร
นะ สี่เม็ดเต็มมือ นะฮะ
สี่เม็ดเต็มมือเบอร์เพชรสี่เม็ดเต็มมือ
ใช่
อืม
นี่ฮะเนี่ย
น่ากินจริง
ดู มาดูฮะ
ส่วนเราเองนะคะเวลา เราเก็บมันก็จะตื่นเต้น
นี่ นี่
อืม
ลูกใหญ่ไหม
ใหญ่ แปลงนั้นว่าใหญ่แปลงนี้ก็ทำท่าจะใหญ่กว่า <laughs>
ทำท่าจะใหญ่กว่า อันนี้มาลุ้นน้ำหนักครับเพราะลายกิโลนะฮะอันนี้แปลงนี้ใส่เทอร์โบแม็กด้วยและใส่แคลดินด้วยนะครับในการฉีดพ่นทางดิน
นี่ไง เป็นสินค้าใหม่นะคะเดี๋ยวเราจะเปิดตัว
เนี่ย ครับถึงทำใหม่ ใช่
ที่งานมอเตอร์โชว์เหรอ
ใช่ครับ
ไม่ใช่เอาละ
<laughs> เปิดตัวไม่ใช่ครับ
ไม่ใช่ใช่ไหมอืม
เปิดตัวไม่ใช่งานมอเตอร์โชว์นะฮะ
อ๋อ
นี่ครับอันนี้ก็คือรอวางรอแล้ว นี่เริ่มเริ่ม
เดี๋ยวแคลเซียมดินมารอเลยนะคะทุกคนรอเลยนะคะคุ้มมาก
คือเมื่อกี้ ใช่ ครับนี่ สีดูดูมองสีไกลๆก็ได้
ใบ
ไอ
ใบดี
โทรศัพท์ iPhone นะครับมันมีข้อดีคือสีคือสีจริง
ลูกไม่แตก อืม
ใช่นี่คือวิดีโอไม่ได้แต่งสีคือสีจริงเลยให้เห็น ดูจากหน้าผมก็ได้มั้งครับว่าหน้าผมก็ดำและสีมันเหลืองอะเห็นไหมฮะ
<chuckles>
นี่เป็นพวงๆเลยดู มาดูฮะ นี่ นี่ โหหนักนะเนี่ย
หือ
นะฮะ
น้ำหนักดี
หนักน้ำหนักดีสี นะครับ สีดีนะฮะ ก็จะมี ลูกขนาดนะครับ ที่คือเป้าหมายคือลงตะกร้าได้หมดใช่ไหมนุช
อืม
มันจะมีย่อมย่อมมั่งนะครับ โตมั่ง โบ้มั่ง แต่คือที่เห็นคือผ่านหนาวแต่สีสันสวยงาม แล้วก็ ไม่แตก
อือฮึ
ใช่ ไม่แตกนะครับ ไม่แตก อันนี้ที่ดูสำคัญเลย
ค่ะ
เรื่องเรื่องไม่แตกนี่สำคัญใช่ไหมนุช
ใช่ค่ะ
ใช่
ดูที่เขา รูดไว้ อันนี้เขารูดไว้ลง ตะกร้าอะไรนะเขาเรียกหูเหล็ก
ครับ ใช่ ไว้ตรงตะกร้าหุ่นเหล็กครับ มันก็จะมีจุกๆอย่างเงี้ยติดมาเห็นไหม นะครับ
มือเพชร
คือถ้าเกิด
สี่เม็ดเต็มมือ
ผมก็ไม่รู้นะตอนนี้เป็นยังไง แต่เนี่ยหกเดือนสิบห้าวัน กับลำไยปุ๋ยกิฟฟารีน
อือฮึ
ก็ถือว่าไซส์ บอกได้ว่าก็ไม่ได้อายใครนะครับ เก็บไปให้แม่กินแค่นี้พอฮะ
ฮะ
แม่เป็นเบาหวานกินเยอะไม่ได้
<chuckles>
แต่ลูกใหญ่
เราก็กินเยอะไม่ได้ กินแล้วป่วย
ฮะ
หรือมันเป็นอาถรรพ์ของคนทำสวนลำไย กินลำไยเยอะไม่ได้ <chuckles>
ไป
ร้อนใน ลำไยเหมาะกับคนจีนนะเนาะ อากาศเขาเย็น นี
ก็หน้าหนาวพอดีไง
่
กินไม่หยุดเลยกินเยอะเลยนะ
ฮะ
อร่อย
อืม กินได้ดีแล้วล่ะ
อืม ไป
ค่ะ
โอเคนะครับ ไปก่อน
จะรีบไปไหน?
มีภารกิจเลยครับลูกจะไปแสดงคอนเสิร์ตฮะเดี๋ยวนี้
ที่เซ็นทรัลจันทบุรี
ที่เซ็นทรัลนะครับ ใช่
อืม แวะ แวะกลุ่มนี้ก่อน ดูคะ สีคือเนียนมากนะคะ เหลืองทองอร่ามตามากๆเลย สูตรเชื้อราที่ลงตัวจริงๆเลยนะ อุ๊ย เก็บแป๊บเดียวเองต้นนี้หมดแล้ว
อืม
กี่กลุ่มคะต้นเนี้ย
เขาแบ่งกันเกินห้าหกกลุ่มครับ
หกกลุ่มนะคะ ต้นหนึ่งเนี่ย ห้าหกกลุ่ม คือต้นใหญ่ไงคะ ต้นใหญ่มาก เพราะฉะนั้นไซส์ใหญ่ขนาดเนี้ย ต้นใหญ่ขนาดเนี้ย
ห้าหกร้อยโลอ่ะ ต้นหนึ่งอะ
ต้นหนึ่งห้าร้อยหกร้อยโลนะคะ ใช้การทำสารทางใบ พ่นสารทางใบอย่างเดียวไม่ลงดินนะคะ
ใช่
ก็เนี่ยค่ะออกปกติ พ่นเสร็จแล้วก็ ดึงดอกเบาๆ
ครับ
นะคะ แล้วก็บำรุงดอกสองรอบ จากนั้นก็มาเน้นที่ผ่าดอกทุกเจ็ดวันนะ ก็ออก ติดดก ลูกสวย รากไม่เสีย โตปกติ ปลายไม่แตกนะคะ ประเด็นสำคัญคือตรงนั้น
แปลงนี้หว่านปุ๋ยทางดินประมาณสี่รอบฮะ
อันนี้ก็ไม่กี่เม็ดก็โตปกติฮะ
นุช ประมาณสี่รอบ
หว่านปุ๋ยทางดินไปแค่สี่รอบอันนี้ใบแก้ว
ใช่ครับแปด หว่านฉีดยาครั้งละ สองพันห้าร้อย ลิตรนะฮะ ตอนเล็กๆนะครับ แล้วก็หว่านปุ๋ยครั้งละสองลูก
นี่ใบแก้ว ใบแก้ว ดูไม่รู้เลยว่าเป็นลำไยใบแก้วนะคะ สวยปกติ นี่มีแตกหนึ่งลูก มีแตกนะ ไม่ใช่ไม่มีแตก ใบแก้ว ก็แตกปกติ ก็คือส่วนของใบแก้วนะคะ ใบแก้วแท้เลย
ใช่ครับ
นี่ลงมาในกระเข่งมาเช็คของอีกทีนึงซิว่าต้นใบแก้วเป็นยังไง
ใช่ อันนี้ต้นปกติ ไปเด็ดมา อันนี้ต้นใบแก้ว
อ่ะ อ๋อนี่
ให้เปรียบเทียบกันเลย
เหมือนกันเลยเนาะ
ใช่ครับ ดูใบก็รู้ฮะ
ค่ะ
เนี่ยใบแก้วเล็ก
แม่ วิธีบำรุง แล้วก็เนี่ยค่ะ ใบแก้วเขาก็จะมี
ใบแก้วก็จะโอ้ยตาย
<laughs> ขี้หูขี้ตาเยอะหน่อย
ความเป็นเอกลักษณ์ของเขาฮะ
ใช่ค่ะ
เห็บหมาฮะ
ซึ่งปกติแล้วมันจะต้องเป็นแดงๆด้านๆกระเด็นแล้วก็แตกเน่านะคะ
ลงไม่ได้ อย่างนี้ลงได้ปกติ
อันนี้ อันนี้ยังที่เห็นยังไม่มี
เดี๋ยวเดี๋ยวเขาก็ไปปิดลงหูเหล็กนุช
ยังไม่มีแตกเลยนะคะ แม่เนาะ ลูก <laughs> ขี้หูขี้ตามัน
น่า น่าเกลียดชิบหายเลย
<laughs> นี่ของต้นนี้นะ ถ้าเป็นทุกปีนี่ป่านนี้ก็แตกครึ่งหนึ่งไปแล้วมั้ง